โอ้โห นี่รู้หรือเปล่าว่านี่คือกล้วยไม้ที่ ดอกสวยมากๆเลย นะใครรู้จักบ้างมองแค่นี้นะ อันนี้ก็คือเอื้องหนวดพราหมณ์นะ เนี่ย โดยใบของเขาเนี่ยเหมือนหนวดพราหมณ์นะก็คือเนี่ย ห้อยลงแบบนี้ ใครเคยเห็นบ้างเดี๋ยวน้าเล็กจะปลูกให้ดูวันนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อันนี้ก็เป็นภาพกล้วยไม้เก่าๆที่น้าเล็กปลูกไว้ในโรงพยาบาลนี่แหละนะ แต่ว่าตอนนี้ มันหายไปหมดแล้ว อาจจะโดนขโมยไปบ้างนะ เน่าตายไปบ้างนะ แต่ว่ายังหลงเหลือไว้หน่อยๆนะก็พอที่จะให้น้าเล็ก เก็บเอามาปลูกมาเลี้ยงไว้บ้างนะ นี่แหละฮะ อันนี้เกาะกับต้นไม้ใหญ่เลย ดอกสวยมากๆเลย นะ สีออกม่วงๆนะ สวยจริงๆฮะนะ ออกดอกปีละครั้งฮะ วันนี้น้าเล็กพามาชมเอื้องหนวดพราหมณ์ของน้าเล็กที่ ยังหลงเหลืออยู่ นะ มัน แบบว่าขาดการดูแลนะปลูกไว้เกาะกับต้นไม้ในสวนของโรงพยาบาลเนี่ย โดนขโมยไปบ้างโดน นกจิกโดนกระรอกแทะไปบ้างนะ เหลืออยู่ ไม่กี่ต้นแต่วันนี้น้าเล็กเอามาแค่ต้นเดียวมาปลูกให้ดู ว่ามันปลูกกันง่ายๆเลยนะ ใครที่ สนใจเนี่ยพวก กล้วยไม้แบบเนี้ย มีขายกันเยอะแยะนะ ลองลองเซิร์ชดูนะ แล้วก็สวยด้วยนะ หนวดพราหมณ์เนี่ย ดอกก็จะเป็นสีม่วงๆนะ เป็นช่อกระจะนะเป็นช่อตั้งเลย สวยจริงๆฮะ แต่น้าเล็กจะ บอกมีแค่หนึ่ง มีแค่หนึ่งต้น เดี๋ยวน้าเล็กจะ พยายามอนุรักษ์ไว้แล้วก็ขยายพันธุ์ไม่รู้ว่ามันจะได้แค่ไหนนะแต่ว่า จะต้องพยายามนะ เลี้ยงมันให้งามที่สุด รอมันออกดอก แต่พวกนี้ไม่ได้ออกดอกทั้งปีนะนะออกดอกปีละครั้งในช่วงประมาณสักเดือนเมษา เรามาลุ้นกันว่า เมษาหน้านะเราจะเห็นดอกหนวดพราหมณ์หรือเปล่า นะเดี๋ยวน้าเล็กจะลงดอกให้ชมว่ามันเป็นดอกแบบไหนนะจะได้ ใครที่อยากจะเลี้ยงอยากจะปลูกก็เผื่อไปหาซื้อกันได้นะ แถวสวนจตุจักรก็น่าจะมีนั่นมั้งฮะเนี่ย น้าเล็กก็ไม่เคยไปเดินหรอกแต่ว่าเห็นว่าเป็นแหล่งรวมกล้วยไม้อะไรประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวไปดูว่า
นี่แหละต้นไม้ของเราน้าเล็กก็จะปลูกตรง
ปลูกยังไง
ต้นนี้แหละ ต้นไม้ต้นเดียวเนี่ยจะมีกล้วยไม้ที่หลากหลายมากนะ อันนี้คือต้นหมี่ นะกำลังเจริญเติบโต นะเราก็ต้อง ปล่อยให้ก็เจริญเติบโตไปแล้วก็ผูกเกาะกล้วยไม้ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยจุดที่จะเกาะก็คือตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ย เอาวางพาดไว้แบบนี้ เห็นไหมเนี่ยวางพาดไปง่ายๆนะ เดี๋ยวแสงมันไม่ไม่ค่อยชัด เนี่ยนั่นเลยก็จะวางพาดไว้เฉยๆ แล้วก็ อาจจะใช้ลวดผูกเกาะกับ เอารากเขาเนี่ยไปผูกเกาะกับลำต้นเพื่อที่เวลาเขาแตกรากหน่อใหม่เนี่ยรากใหม่ มันจะได้ยึดเกาะกับ ลำต้นของ ต้นหมี่เลย อ่ะนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นทางทิศตะวันออกเพื่อให้แสงส่องมาให้โดนใบของเขา นะ รากของเขานะแล้วก็จะผูกเนี่ย ยึดด้วยลวดให้ แนบกับลำต้นเพื่อที่เวลาเขางอกรากใหม่อาจจะงอกด้านข้างแถวเนี้ย แล้วก็เกาะ ยึดนะ คือเขาจะใช้รากของเขาอิงอาศัยกับต้นไม้นะ และการใช้ลวดแบบนี้ไม่ต้องไปรัดแน่นนะครับนะ เพราะว่า ต่อไปจะมีผลคือลำลำต้นของต้นไม้เนี่ยมันก็จะขยายขึ้นนะใหญ่ขึ้น และทำให้ลวดเนี่ย ไปรัดกับ ต้นไม้นะทำให้เปลือกไม้เนี่ยโดนรัด แล้วคอด ทำให้ส่วนปลายของลำต้นไม่เจริญเติบโต นั่นแล้วก็รัดไว้ลุ่มหลวมนะพอเขา ติดยึดแล้วนะอาจจะประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยนะแล้วก็จะมาคลายลวดออก เนี่ยเหมือนกันเลยฮะนะทุกอันเนี่ยเนี่ย มีลวดอยู่นะเล็กไม่ได้ผูกแน่น นะ แต่ถ้าจะให้ดีนะ ใช้เชือกฟาง นะใช้เชือกฟางผูกมัดไว้ พอถึงเวลาประมาณสัก สองสาม เดือนเนี่ยเชือกฟางก็จะผูก นะ พอต้นไม้ขยายใหญ่ขึ้นมันก็จะไม่ไปรัดกินเนื้อของเปลือกไม้นะ แต่อย่างนี้นะเล็กดูแลได้ก็คือถึงเวลาที่รากเขาติดแล้วนะเล็กก็จะ ดึงออกนะก็คือแกะลวดออก เนี่ยการปลูก กล้วยไม้ป่านะที่ผูกเกาะกับต้นไม้นะเราต้องเข้าใจนะฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามาปลูกเอื้องหนวดพราหมณ์นะมืดๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะพอเข้าใจนะอธิบายให้ฟัง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ